สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับผู้จัดการมิ้นท์นะคะ อยู่ที่ Fordเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด แล้ววันนี้มิ้นท์ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มิ้นท์มากับอาจารย์ดล เดี๋ยวให้อาจารย์ดลแนะนำตัวนะคะว่าเขาทำอะไรอยู่ที่นี่นะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ก็ผมชื่อดนนะครับ หรือว่าหลาย ๆ คนเรียกอาจารย์ดนครับ เป็น Product Specialist นะครับที่
อืม
Ford พี
อืม
พี Auto เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ครับ
อ๋อ ที่แบบว่าเวลามารับรถอ่ะก็จะแบบว่าคอยแนะนำการใช้งานต่างๆ
ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องครับ
อ๋อ นี่แหละ ถ้าหากว่าลูกค้ามาแล้วแบบปุ่มนี้ใช้ยังไงนะ ตรงนี้ใช้ยังไง
อ่าใช่
นี่แหละค่ะ อาจารย์ดนนี่แหละค่ะ จะคอยแนะนำการใช้งานต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ทางนี้เรายังช่วยเลือกรถนะครับที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนะฮะ
เออ
แล้วก็
อืม
เราจะพาลูกค้าเนี่ยไปทดลองขับนะครับรวมไปถึงนะครับขั้นตอนการ
อืม
เลือกอุปกรณ์ตกแต่งการใช้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ
อืม
ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ที่สุด Exclusive ได้ที่นี่ที่
โอ้ว้าว
วีพี เพชรเกษม
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด ครับ
โอ้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาแล้วไม่เจอมิ้นท์อ่ะ มิ้นขอฝากอาจารย์ดนดูแลเลยนะ
อ่าได้
<laughs> ถ้าหากว่าถามเรื่องสเปครถอ่ะ เออ มิ้นจะขอฝากอาจารย์เลยนะ แบบ เออ อาจารย์วันนี้มิ้นไม่อยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์อ่ะ แนะนำลูกค้าให้หน่อยนะ อย่างนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องงงนะคะ ว่ามาแล้วไม่เห็นมิ้นเนาะ มิ้นฝากอาจารย์ดนไว้แล้วกัน
ได้เลยครับ
แอบ <laughs> นะคะ
เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเราก็คือมันมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็ของเราตอนนี้จะมีเรื่องของรถเจ็ดที่นั่งสุด Exclusive อย่าง Ford Everest นะครับ
อืม
แล้วก็รถกระบะนะครับใช้สำหรับการพาณิชย์ใช้สำหรับการท่องเที่ยวแบบแนว
อ่า อืม อืม
adventure อย่าง Ranger นะครับ แล้วก็มี
อืม
รถกระบะสมรรถนะสูงอย่าง
อืม
Ford Ranger Raptor ด้วยครับ
เอ๊ะรู้สึกว่า Ford อ่ะเขาจะมีการรับประกันเครื่องยนต์ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ดนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองให้อาจารย์ดนเล่าให้ฟังดีกว่า
ใช่ครับ มีการรับประกันเครื่องยนต์ สำหรับในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ
อืม
ทั้งเทอร์โบเดี่ยวและไบเทอร์โบนะครับ
อืม
ตัวตัวนี้เกียร์ สิบ speed ของเราจะรับประกันเครื่องยนต์ถึง สิบ ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ
อุ้ยแต่ว่าแบบเคยมีกระแสข่าวอะค่ะอาจารย์แบบว่าขับไปแล้วแบบเครื่องมีปัญหาเงี้ยเขาคุ้มครองจริงๆหรอเนี่ยมิ้นยังเจอลูกค้าเลยว่าคุณมิ้นมันมันเสียได้ไหมซ่อมได้ไหมไหนวันนี้ลองมาฟังจากปากอาจารย์ดนเลยดีกว่าว่าในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์อะยังไงบ้างเนาะ
อ่า อ่าใช่ ในเรื่องของความมั่นใจของลูกค้านะครับ เรื่องของการรับประกัน สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
กิโลเนี่ย เรายังมีบริการ roadside นะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อืม
และก็ในเรื่องของรถ สิบแปด สองพันสิบเกก้า
อืม อืม
สองพันยี่สิบ นะครับ และตัว
อืม
สองพันยี่สิบ เนี้ยนะครับ เราได้มีการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ เพราะนั้นลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อ
โอ้ยอย่างนี้มิ้นก็สบายใจนะคะที่แบบว่าบอกลูกค้าได้เต็มปากเลยว่าเฮ้ยพี่มันแก้ปัญหาแล้วจริงๆเนาะ
ใช่ อ่าใช่ ครับก็สำหรับเรื่องของ warranty นะครับ ลูกค้า สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ
อืม
เรามีเรื่องของ warranty สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล
สุดยอดคุ้มมากอืม
นะครับ ใช่ เพราะนั้นใช้ด้วยความมั่นใจได้เลยนะครับ แล้วก็มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
อะไรอ่ะ
ในหนึ่งปีนะครับ ในหนึ่งปีที่เราใช้งานรถถ้าเกิดอะไรตัวไหนนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังเสียหายนะครับเราเปลี่ยนทันทีเราไม่ซ่อมนะครับ
อือหือ โอ้เปลี่ยนให้เลยเหรอคะอาจารย์
เปลี่ยนให้เลยครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยนะฟอร์ดนี่คือเขาดูแลลูกค้าแบบ
ใช่
สุด นะคะคือเขาไม่ได้เอาไปซ่อมนะแต่เขาเปลี่ยน
ไม่ซ่อม เปลี่ยน
เฮ้ยใจถึงมากอ่ะยกนิ้วให้ฟอร์ดจริงๆค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น
เออ
มั่นใจได้เลยนะครับ
ฟังนี้อยากได้แล้วว่ะ
แถมนะครับ ศูนย์บริการของเรานะครับ Ford วี
อืม
พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเป็นศูนย์บริการที่ใหญ่รองรับรถได้มากกว่าวันละ
อืม
ยี่สิบ คันเลยนะครับ
มิ้นเห็นข้างหลังอ่ะโอ้โหรถเยอะมากสต็อกที่นี่แบบว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหนคะเรามีให้ทุกรุ่นค่ะ
ใช่ใช่
นะคะ
มีคือคือไม่มีครับใช่ใช่ล้อออกเลย
จอดอยู่เต็มร้านเลย เออเดี๋ยววันหลังอ่ะพาไปดูทางสต็อกเนาะแต่เดี๋ยววันนี้เราไปดูเกี่ยวกับเออเดี๋ยวพาไปดูฝั่ง
นะครับ
service ดีกว่าว่าเวลาลูกค้ามาที่เนี่ยเออจะเป็นแบบไหนนะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวเราพาไปดู นะครับเราก็
ของเราอ่ะ
จะมีเซลล์คอยบริการอ่า
ใช่จะมีทางเซลล์อ่ะอย่างวันนี้มีลูกค้ามาดูฝั่งนู้นนะคะเออเราเปิดขายจริงนะคะเนาะมีลูกค้ามาดูรถทุกวันค่ะขายดีมากค่ะยอดขายอยู่ที่อันดับอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะคะพี่พี่ดอน
ใช่ ยอดขายอยู่อันดับที่หนึ่งในห้าครับตอนนี้
เอ้ยไม่ได้เป็นรองใครนะคะ
ใช่ครับอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพามาดูค่ะอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยแผนกรับรอง
ส่วนของแผนกรับรองนะครับของลูกค้าศูนย์บริการ
เข้ามาค่ะ
มาเลย
อุ้ย อันนี้พอดีว่าเย็นแล้วแหละนะคะแล้วก็อาจจะมืดนิดนึงเนาะลูกค้าไปกันหมดแล้วนะคะอันนี้จะเป็นห้องรับรอง
ใช่ เราก็จะมี ใช่มีบริการกาแฟสดด้วยนะครับ
ลูกค้า เออนี่ค่ะบริการกาแฟสดนะคะของเราดูแลลูกค้าถึงใจนะคะทุกอย่างค่ะค่าแรงก็ไม่แพงนะคะ
ใช่แล้วก็รถวันนี้
<laughs> อยากรู้ต้องเอารถเข้ามาที่ศูนย์ดู
ฟรีค่าแรงห้าครั้งนะครับ
อุ้ยสุดยอด
ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน
อย่างนี้ฟรีตลอดชีวิตได้ไหมคะ
ฟรีตลอดชีวิตเฮ้ย
หรือว่าต้องแต่งงานก่อนเราให้ฟรีตลอดชีวิต
น่าจะประมาณนั้น แต่เราก็ยังมีนะครับส่วนของเรื่องอ่าเขาเรียกว่าแคมเปญเช็คระยะ
อืม
ที่เราสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อุ้ยสุดยอดอ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่ปรึกษาด้านบริการที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องของหาการ
ไปค่ะ
service นะครับการซ่อมบำรุงรถนะครับไขข้อสงสัยนะครับแล้วก็ยังมีผมผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ที่คอยตอบคำถามนะครับเรื่องของการใช้งานต่างๆด้วยใช่
อือหือ อืม เห็นไหมคะว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวทุกอย่างจองรถก็จองออนไลน์มาออกรถก็มาออกที่นี่เข้าศูนย์ก็เข้าที่นี่โอ้โหแบบดูสิคะข้างหลังแบบรถจอดแบบ
ครบ
เกินนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังสักนิดนึง
เฮ้ยไปได้เหรอคะพี่ไปได้เหรอคะดูตรงนี้ก็พอมั้ง
ได้สักนิดนึง อ่ะ
เห็นไหมคะจะเป็นเอ่อ ศูนย์ซ่อมของเรานะคะ ซ่อมเครื่องยนต์แล้วก็ด้านหลังถัดไปก็จะเป็นเอ่อลานสต็อกแล้วก็แต่งรถนะคะอันนี้เราพามาให้ดูแบบว่าเห็นสดๆกันเลยทีเดียวแบบว่า
ใช่ ใช่เรียวๆเลยครับ
เออแบบว่าเฮ้ยแบบมีอยู่จริงนะ แบบว่าเฮ้ยไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะนะ เห็นไหมคะ
มั่นใจได้นะครับ
ใช่ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในดีกว่ามีอะไรจะเสริมอีกหรือเปล่าเอ่ย
นะ ก็ หลักๆเลยนะครับเราจะเลือกรถที่ดีที่สุดให้คุณนะครับให้เหมาะกับคุณมากที่สุด
อืม อืม อือฮึ
อ่า ทีนี้นะครับเรื่องของแคมเปญเราเชื่อว่าเราไม่แพ้ที่ใดแน่นอนนะครับ
อ่า <laughs> แคมเปญเดี๋ยวมิ้นจะเล่าให้ฟังค่ะเชิญค่ะ
โอเค
<laughs> ส่วนในเรื่องของแคมเปญนะคะก็ ไม่ว่าลูกค้าจะสนใจรุ่นไหน ไม่ว่าจะเป็นตัว wildtrax นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปสูง หรือจะเป็นรุ่น Limited หรือจะเป็นตัว Raptor หรือ Everest นะคะ ตรงนี้เรามีแคมเปญแบบสุดเร้าใจนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนก็มีแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกนะคะ
ใช่
หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแบบว่าเฮ้ยส่วนลดราคารถได้ไหมหรือว่าจะเลือกเป็น ส่วนลดเงินดาวน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีให้หมดนะคะ และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ซื้อตัวเจ้าตัว wildtrax ไปเน้นแต่งเต็มอยู่แล้ว หรือจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ที่ขายดีสุดๆนะคะ ตรงนี้เราจะมีทั้งชุดแต่งในเรื่องของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ มีชุดแต่ง Hammer และอีกรุ่นอื่นๆที่แบบว่ามิ้นก็พูดวันนี้ไม่หมดหรอกมันเยอะจริง ๆนะคะ อันนี้มาออกรถกับมิ้นได้เลยนะคะ ที่นี่พบกับมิ้นตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็พบกับอาจารย์ดนนะคะ Product Specialist ได้เลยนะคะ วันมารับรถมารับกับมิ้นไปจอง อย่าไปจองที่อื่นนะคะ มาจองกับมิ้น <laughs> นะคะแคมเปญนี้
ขายของ
เราใจ โอเค วันนี้มิ้นกับอาจารย์โดนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ